ทีแรกเป็นไงคะกระแสดีมาก
EP แรก เมื่อวานทวิตเตอร์แตกเลย
เอาฉากแรกก่อนดีกว่า
สนุกดีฮะก็
เปิดตัวมาทำไมต้องถอดเสื้อขนาดนั้น
มาบทฮะบท <laughs> บทครับ สนุกดีครับเป็นตอนแรกที่ประทับใจเพราะว่าผมนั่งอยู่ทั้งหน้าจอทีวีแล้วก็หน้าจอโซเชียล
อืม อ่า
ไปพร้อมกับแฟนๆจริงๆเลยแล้วก็
อ่าคนอืม
จริงๆแล้วผมอ่ะต้องดูอยู่กับพี่แอฟนะเมื่อวานแต่ว่าผมอ่ะ
อ๋อ
กลัวว่าแบบ เราจะทวิตอะไรไม่ทันแฟนเขาก็เลยรีบกลับบ้านให้ทันอะไรเงี้ยไปนั่งอยู่บ้านใช่ครับ
อ่าอ่าอ่า เออ
เขินเขินเขินไม่ค่อยแบบมีคนข้างๆอยู่แล้วมันยังไงไม่รู้
เออแต่อย่างแบบช็อตแบบว่าที่แบบปล่อยออกมาภาพนั้นคนก็แชร์เยอะเหมือนกันเนาะแค่ปล่อยแบบช็อตแบบถอดเสื้ออะไรของเราอะไรเงี้ย
ครับขอบคุณช่องวัน
เออ
<laughs> ไม่รู้พูดไงเลยครับ
อันนี้คือหุ่นที่เราต้องฟิตมาก่อนหน้านี้ไหมพี่ต่อหรือว่ายังไง
เอาจริงๆไม่ใช่แค่เฉพาะโปรเจกต์ขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอครับเป็นทั้งโปรเจกต์ภาพยนตร์ด้วยจริงๆ
อืม
ผมเพิ่มน้ำหนักขึ้นมา12กิโลครับ
อืม
ใช่ครับ
หืม
เพิ่มน้ำหนัก
เพื่อแบบให้กล้ามเนื้อมันมากขึ้น
ด้วย character จำเป็นจะต้องขึ้นไปที่ตัวเลขนั้นเฉยๆ
อ๋อคือทุ่มเทเพื่องาน
อืม
ใช่เพื่องานแสดง ในโปรเจกต์ปีนี้ทั้งหมด
อ๋อแต่สมใจเป็นแฟนนะเห็นแล้วแบบโอ้คุ้ม
เออ
<laughs> อ๋
มากอะ
เออ
อครับ
12 กิโลนั้นยังอยู่ไหมฮะต่อตอนนี้หรือว่า
ใช่ครับตอนนี้จริงๆเมื่อก่อน 60 จริงๆ
คือขึ้นมา 12 กิโล
อืม
ตอนนี้70 72ครับ
อืม
เออ
อืม
มันขึ้นจากออกกำลังกายพี่มันไม่ได้ขึ้นเพราะว่าเรากินหรืออะไรแบบอย่างนั้น
12
อ๋อ
เป็นกล้ามเนื้อ
เพิ่มกล้ามเนื้อ
ใช่แล้วมันโชคดีที่ได้หยุดช่วงที่เรามี สถานการณ์อะไรไปอ่ะ
อืม
ตรงนั้นอ่ะทำให้ปีนไปถึง12โล
วิธีการเพิ่มของเรานี่คือต้องจ้างเทรนเนอร์มาดูแลโดยเฉพาะไหมคะพี่ต่อหรือว่า
เล่นเองที่บ้าน
ดูแลเอง เหรอ
ใช่
เรื่องการกินเรื่องอะไรอย่างนี้เหรอต่อ คือแบบว่า
คือผมเป็นคนเผาผลาญเยอะครับพี่เลยไม่ต้องเลือกอ่ะคือผมก็กินทุกวันนี้ก็กินยากอยู่แล้วก็เลยกินแบบทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยครับปกติ
อ่า อ่า 12 กิโลขึ้นมา
จริงๆผมเล่นอยู่ไม่ได้กี่ชิ้นเท่าไหร่ครับ
อืม
อืม
แต่ว่าทุกชิ้นที่ใช้ก็มีครบที่บ้านก็เป็นห้องของตัวเองเอาไว้ออกกำลัง
ค่ะ 12 กิโลนี้ภายในระยะเวลากี่เดือนพี่ต่อ
ไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงเดือนด้วย
ไม่ถึงเดือน
ใช่ใช่ไหมไม่ถึงนี่ไม่ถึง
เฮ้ยเป็นไปไม่ได้
เหรอ
ใช่ครับ
มันขึ้นไวคือเราเป็นคนน้ำหนักขึ้นไว
เดือนหนึ่ง
คือผมว่าเออเรามีจุดหมายที่เราต้องทำอ่ะ
อืม
ผมเลยรู้สึกว่าเวลามันไม่ใช่ปัญหาขนาดนั้น
เออ
มันเหมือนกับเราตั้งใจจริงๆวัน ตอนช่วงหยุดตอนนั้นอ่ะผมไม่หยุดเลยแม้วันที่เราปวดหรือเราอะไรเงี้ยผมทุกวันเลยฮะ
เออ
ก็คือใช้ช่วงเวลานั้นแหละฟิตเลย
โอ้
ใช่
เพื่อ
ใช่
จริงจริงๆคือในมัน
12
continue มาจากโปรเจกต์ภาพยนตร์ครับ
อ่า
คือจากโปรเจกต์ภาพยนตร์น่ะ ปลายทางคือ12แต่ระหว่างถ่ายทั้งหมดผมต้องค่อยๆไล่ขึ้น
อืม
อืม
เพราะว่าถ่ายเรียงตามบางอย่างแล้วมันต้องใช้น้ำหนักไปด้วยอะไรเงี้ย
ไอ้กล้ามที่เห็นในละครนี่คือ12 กิโลเหรอ
ใช่ครับ
ระยะโ
เสื้อผ้าต้องเปลี่ยนใหม่ยกตู้ไหม
เปลี่ยนครึ่งบนนะครึ่งล่างใหม่ครับ
อ๋อ
คือมันขึ้นแค่ข้างบน
เอาแสดงว่า แค่
เราเล่นแค่ข้าง
ข้างล่างคนเหมือน
อย่างเดียวน้ำหนัก
บน
เดิมครับ
ส่วนใหญ่อยู่ข้างบน
น้ำหนักอยู่ข้างบน
เดี๋ยว
อ๋อหมายถึงว่า
โอ้
ไม่
กล้ามเนื้อ
อ๋อ
เธออย่าคิดมาก
แขนหน้าอก
อ๋อครับพี่
เออ
ข้างล่างก็หนักพี่
ข้างล่างขา
ใช่วิ่งเยอะ
เออ
ครับผม
กางเกงที่เอวเท่าเดิม
เท่าเดิมครับไม่เปลี่ยน
เวลาส่องทวิตเตอร์เขิน
แต่ว่าสูทอะยกทั้งแผงนะใส่สูทไม่
อ๋อ
ใส่ไม่ได้แล้ว
ได้แล้วใช่
โอเคไม่ได้แล้ว
มันแน่นกล้ามใช่ไหมพี่ต่อ
คือเหมือนกับไหล่ผมกว้างขึ้นนะ
อืม
ไหล่ผมมันหนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ในทวิตเตอร์พอเราถ่ายไปดูแล้วเป็นไงบ้างครับแฟนคลับแบบ
โอ้ยถ่ายทวิตเตอร์แล้วชื่นใจ
แซวเรา เออ
อ่า
มีแต่ต่อถอดเสื้อตลอดทั้งหมด
ชื่นใจมาก ไม่คือมันก็ไม่ใช่มีแต่ผมถอดเสื้อมันก็มีทั้งพี่แอฟมีพี่หมอพี่หมอเหน่งมีพี่ลิชชี่อะไรเงี้ยคือ
เออ
จริงๆต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยฮะคือไปเจอทวิตเตอร์หลายๆอันบอกว่ามันเป็นการรวมแฟนคลับของคนหลายๆคนนะ
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันพลังมากเลยเราขอบคุณทุกคนมากที่แบบ มัน made my day เราอะมันทำให้คนทำงานอย่างเรา
อืม
หายเหนื่อยมีกำลังใจทำต่อต่อให้เราจะรู้นะว่า เราไม่ได้ทำแล้วมันออกมาดีที่สุดเนื่องจาก ไม่ว่าจะงบประมาณหรือเวลาที่เรามีจำกัดอะแต่อยากให้เชื่อว่าที่มันออกมาคือเราทำเต็มที่ตามสิ่งที่เรามีแล้ว
อืม
ต่อได้คุยกับพี่แอฟไหมพอ
ใช่
อืม
ละคร
เนี่ยฮะวันนี้ก็คุย
พี่แอฟว่ายังไงบ้างกระแสหลังจากเห็นทุกอย่าง
เออ
คือผมก็รู้สึกว่า จริงๆวันก่อนที่จะออนคือเมื่อวาน
อืม
อยู่กองด้วยกันเงี้ยเขาก็พูดว่าแบบเขาไม่ค่อยมั่นใจ
อืม
แล้วแบบเราก็พยายามให้กำลังใจเขาว่าแบบเฮ้ยเชื่อดีแบบเราเป็น partner คุณนะ แบบ เราเชื่อว่าคุณจะกลับมา
อืม
อะไรเงี้ยแล้วเมื่อวันนี้ก็มีบอกไปว่าเฮ้ย welcome back
อืม
เราแบบยินดีด้วยแล้วก็ สู้กันต่อเรายังถ่ายไม่เสร็จอย่าเพิ่งปล่อยอะไรทั้งนั้น
เออ
แสดงว่าพี่แอฟคือก่อนอันนี้กังวลเนาะเพราะว่าเขาหายไป8 ปี
คือผมว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจได้พี่เพราะว่ามันคือ8ปีอะฮะและอย่างผมอย่างเงี้ย ผมยังตื่นเต้นเลย คิดถึงพี่แอฟแล้วแบบโอ้โหน่าจะตื่นเต้นสุดๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือช่วยทำงานด้วยกันเราเห็นแบบปฏิกิริยาพี่แอฟไหมที่แบบว่าเขาแบบนอยหรือกังวลหรือแบบซีเรียสกับการทำงานครั้งนี้มากอะไรเงี้ย
ผมว่าจริงๆมันมีแต่ผมไม่รู้สึกเพราะว่าผมไม่เคยทำงานกับเขามาก่อน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นผมจะไม่รู้ว่าธรรมชาติปกติเวลาพี่แอฟทำงานอะประมาณไหนแต่ผมรู้ว่า เขาน่าจะผ่านความเครียดความกดดันอะไรกับตัวเองมาเยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
รู้สึกไงที่แบบว่าเปิดตัวมาแล้วแบบถือว่าสอบผ่านสำหรับคนดูอะไรเงี้ย
วางใจอะไรไม่ได้เลยครับสำหรับผมคือเปิดตัวดีไม่ได้แปลว่าดี
อืม
คือสุดท้ายแล้ว บอกแล้วว่า พวกผมเป็นแค่คนทำอะฮะ
เออ
เราวัดเกณฑ์อะไรไม่ได้เลยว่าสิ่งนี้จะดีจริงๆไหมแล้วสิ่งนี้คนดูจะชอบไหมเพราะสุดท้าย วันนี้ที่กระแสตอนแรกมันดีอะไม่ใช่เพราะพวกเรา
เออ
มันเพราะคนดูมากกว่าสิ่งที่เราอยากขอบคุณสุดคือคนดูฮะแล้วก็
เออ
มันทั้งแฟนในประเทศแฟนต่างประเทศคือแฟนต่างประเทศยอมมาดูแบบไม่รู้เรื่องอ่ะ
เออเออ
คือ ไม่ยังไม่มีซับด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ
เราประทับใจสิ่งนี้มาก
มันหายเหนื่อยไปต่อเพราะแบบเรื่องนี้ได้ยินว่าตอบไม่ปล่อยผ่านแม้แต่อารมณ์ของเราคือเราแบบอินทุกอย่างเข้าไปในตัว
อืม
ใช่ผมก็จะมีความเชื่อในแบบตัวเองเวลาแสดงอะไรเงี้ยที่รู้สึกว่าเราอยากสู้เพื่อตัวละครตัวเองเพราะเราอยากให้ออกมาดีจริงๆ
อืม
ใช่ครับ
แต่ว่าในกระแสความดีเนาะแต่ก็น่าจะเห็นบ้างแหละมันมีแบบบางฉากที่โดนวิจารณ์เหมือนกันอย่างเรื่อง
ใช่
CG
ซึ่งขอบคุณมากครับจริงๆผมว่า ยิ่งทุกคนพูดถึงอ่ะเรายิ่งขอบคุณเพราะว่า เราบอกแล้วว่าเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำมันไม่ใช่ 100%
อืม
แล้ว ทุกคนไม่รู้หรอกว่าเบื้องหลังของกองถ่ายอ่ะ จากสถานการณ์ต่างๆที่เราเจอเราผ่านกันมาเราโดนอะไรบีบกันบ้างแต่เราขอบคุณจริงๆเพราะว่า มันดีแล้วอ่ะมันดีกว่าที่สิ่งที่ไม่ดีออกมาแล้วคุณมาบอกว่าดีอ่ะเพราะฉะนั้นเราเสียใจนะเพราะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่จริงใจต่อกันหรอหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าจริงๆขอบคุณมากกว่า
อืม อืมอืม อย่าง ทีมงานเบื้องหลังมีแบบคุยในกลุ่มหรือว่าอะไรแบบมีความนอยหรืออะไรไหมที่แบบรู้สึกว่าตรงนี้อาจจะพลาดไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ยังไม่ได้คุยเพราะว่าวันนี้พี่สันก็น่าจะไปถ่ายเรื่องอีกเรื่องหนึ่งอยู่
เออ
เดี๋ยวน่าจะได้คุยกันวันจันทร์มากกว่าครับ
ค่ะเออ
ที่ได้เจอกัน
ก็เรียกว่าพร้อมพัฒนาต่อไปเนาะฟังเสียงที่เขาเข้ามา
ใช่จริงๆขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกอย่างทุกความเห็นเลยฮะ
อืม
จริงๆผมชอบอย่างหนึ่งคือเรื่องนี้ผมเจอคน รีวิวอะ
อืมอืมอืม
เออ
หมายถึงว่ารีวิวความรู้สึกตัวเองแบบพอดูจบปั๊บแล้วก็มานั่งพิมพ์แบบ
รีวิวจริง
วันนี้เป็นยังไง
ๆเออ
คือเอาจริงผมชอบอ่านมากเลยชอบมากแบบคือไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีมันคือผลพลอยได้ของผมทั้งหมดเพราะว่าดีเราก็ชื่นใจ
เออ อืม
ถ้าไม่ดีอ่ะขอบคุณมากเพราะคุณกำลังบอกให้เราแก้ไง
แต่ว่าต่อนั่งถ่ายทวิตคอมเมนต์ติชมทั้งด่าทั้งอะไรเองด้วยตัวเองหมดเลย
วันนี้ด้วยตัวเองเพราะว่ามันเป็น account ที่ผมก็เล่นกับผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ
จริงๆแอปพลิเคชันหลังๆจะเริ่มเล่นกับผู้จัดการแล้วนะเพราะว่าผม
ไม่ไหว
ไม่ค่อย <laughs> มันยากเหมือนกันหมายถึงว่าใช่
เออ เออ
อ๋ออ่ะอีกเรื่องหนึ่งเนาะ
อ่ะ นอกจากจิ้นกับพี่แอฟ
จิ้นกับหนิงด้วย
ครับ
หมอหนิงก็โดนจิ้นไปด้วยโดนตบกันไป
โอ้ พี่ชงกับอาร์ม
ครับ
ยังไงคะมันมี moment หรือว่ายังไง
มียังไงมีแบบมี moment เหมือนเกือบจูบนะ
จริงๆ เอาจริงนะผมเชื่อว่าถ้าไปคุยกับพี่หมอพี่หมอก็น่าจะช็อกเหมือนกัน
เออ
เพราะว่า
เรื่อง12 โมง
ตอนถ่าย <laughs> เราก็ไม่ได้รู้สึกกันขนาดเนี้ยแต่เข้าใจเลยว่าพอเราเห็นภาพแล้ว
เออ เออ
เพราะอะไรอ่ะ <laughs> แบบ
เออ
อันนี้คือเป็นสิ่งที่นอกเหนือความรู้สึกนักแสดงไม่รู้
เออ นอก
เลย
นอกเหนือความคาดหมายของเรา
ใช่แล้วก็ เข้าใจแล้วจริงๆมีโอกาสได้คุยกับพี่ๆหลายคนที่เขาได้ดูเทปเขาบอกว่าแบบเอ้ยชอบแก๊งเพื่อนนี้แล้วจริงๆตอนผมเล่นผมก็รู้สึกดีกับแก๊งทั้งลิชชี่ทั้งพี่หมอด้วยคือ
อ่า
สนุกอ่ะผมรู้สึกว่า ยิ่งพอพวกเราต่างกันอ่ะเจอกันมันเลยยิ่งสนุกครับ
อืม
ใช่ครับ
เรียกว่ามันเป็นการถ่ายทอดความสัมพันธ์ของเพื่อน
ใช่
เออ
แต่ว่าจริงๆก็ไม่คิดใช่ไหมว่าเอ้ยพอเป็นเพื่อนปุ๊บอ่ะมีมุมจิ้นได้
ใช่ <laughs> เป็นมุมใหม่ๆของผมเหมือนกัน
เออ เออมีหลายคนแซวเอ๊ะ
เออ
มีแบบ
เฮ้ยดูไปเรื่อยๆก่อน
อ่า
อ่า
วันนี้ก็มีนะฮะวันนี้ก็มี
เออ
ครับ
โอเคเนาะโอเคขอบคุณค่ะพี่ต่อ
ขอบคุณครับ